สวัสดีเกมเมอร์เจอกันอีกแล้ว วันนี้เราก็อยู่กันในเกม haikyuflyhigh Serve ญี่ปุ่นกันนะครับ วันนี้มีตู้สุ่มกาชาใหม่เข้ามาตัวละคร SP คนใหม่เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คนนั้นก็คืออิวะอิซึมิฮาจิเมะ SP คนใหม่ล่าสุดตอนนี้นะครับทุกคนนอกจากตัวละคร SP เรายังมีกิจกรรมใหม่เข้ามาด้วยนะครับ เป็นกิจกรรมล็อกอินรายวันเพื่อรับตั๋ว SP และยังมีร้านค้าในกิจกรรมเพื่อแลกตั๋ว SP ด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูการสุ่มกาชาตัวละคร SP แล้วก็ความทรงจำของตัวละครฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ไปเราไปชมกันเลยดีกว่าทุกคนว่าวันนี้ผมจะเจอการันตีไหม
しょっぱなのお前のミスったらラーメン。どんな時だろうと重要なのは目の前の一本だけだ。
มาดูกันนะครับว่า สามหมื่นเจ็ดพัน เพชรของผมวันนี้จะหมดเท่าไหร่ มาดูกันว่าเกมจะปราณีผมไหมนะครับ เดี๋ยวเราไปแลกตั๋ว SP กันก่อนดีกว่า ผมอาจจะยังไม่แลกทีเดียวหมดนะ เพราะว่าแลกทีเดียวหมดเนี่ย มันจะเป็นลางไม่ดีนะครับ เดี๋ยวแลกสักพอหอมปากหอมคอประเดิมกันสักนิดหนึ่งดีกว่า สามสิบ ตั๋วป่ะ ไปลุยกันเลยดีกว่าครับทุกคน ถ้าผมสุ่มกาชาได้ภายใน สามสิบ ตั๋ว ผมจะไปสุ่มตู้เคมมะต่อนะครับ จะเอามาคู่กับคุโรโอะแต่คงเป็นไปได้ยากครับ แต่ก็อยากได้แหละ เออ เพราะว่าตอนแรกผมกะจะสุ่มเคมมะครับ แต่ได้ข่าวมาว่าฮาจิเมะจะมาผมก็เลยรอก่อน เพราะว่าผมอยากให้ฮาจิเมะมาคู่กับโทรุ SP ครับ โอ้โห ทองมาก่อนเลย สวยมากครับ ผมไม่รู้ว่าผมเลือกใครนะ เพราะว่าผมไม่รู้ชื่อเขาจริงๆนะ เอาเถอะครับ ตัวละครไหนมาก็พร้อมจัดทีมแหละ มาลุ้นกันว่าจะได้ใครนะครับ ทองมาไวแบบนี้ก็ดีนะ เกมนี้เล่นได้ชิวๆสบายๆครับทุกคน ใครเนี่ยไม่รู้จัก ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราค่อยไปหาตัวละครที่มาเข้าทีมกับเขาทีหลัง มาก่อนหนึ่งทองแบบนี้ก็อุ่นใจครับ เมาตีน่า SP มาเลยแล้วกันนะ โอเคครับ เรามารับตั๋วก่อนแล้วกัน แล้วก็ไปแลกตั๋วกันต่อไป เอาอีกสักเท่าไหร่ดีอะทุกคน อีกสักประมาณ ยี่สิบ ตั๋วแล้วกันเนาะ เออ จะได้แบบว่าค่อยๆไป ค่อยๆไป ไม่อยากแลกทีเดียวหมดนะครับ ยี่สิบ ตั๋วพอไป ไปต่อกันครับไป เมาส์ตีนี้มาเลยแล้วกันนะ โอ้โห ยังไม่มา เดือดจัด สุดจัดครับ สี่ multi ไปแล้วครับ ยังเกลืออยู่ ห้า multi ก็เกลืออีก โอ้โห แบบนี้ต้องไปแลกอีกแล้วล่ะทุกคน ตอนแรกกะว่าจะพอแค่นี้นะ อ่า เซ็งจริงๆครับ ต่อกันอีกสักประมาณสิบตัวแล้วกันนะทุกคน เราจะไปทีละสิบ ไม่รีบ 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 เอาแค่สิบพอ ถ้าได้ก่อนก็ดี เอ้ย เดี๋ยวนะ เอายี่สิบไปเลยดีกว่า เปลี่ยนใจจะได้ไม่ต้องกดบ่อยๆ ยี่สิบตัวครับ ไปลุยกันต่อไป อย่างไม่มาอีกอะ โอ้โห ดื้อว่ะ ดื้อจริงๆ ไม่น่ากดมาเยอะเลยครับ ไม่น่าแลกมาเยอะเป็นลางเลยอะ ไปต่อกันครับไป มาเลยแล้วกัน มาไหม มาแล้วครับทุกคน โอเค เฮ้ย โอเคนะครับ ไม่การันตีอะ สุดจัด แบบนี้ผมชอบนะครับ มาไวแบบเนี้ย ความทรงจำผมได้แน่นอนครับ เพราะว่าผมกะว่าเหลืออยู่แล้วแหละ เอาเพชรที่เหลือไปซื้อตั๋วความทรงจำมาสุ่มต่อนะ เพราะว่าอยากได้ให้มันจบทีเดียวไปเลยนะทุกคน ไม่อยากไปรอแบบว่าสุ่มตอนตู้รีรันมาความทรงจำ เพราะว่าตัวละคร เอส พี อย่างที่เรารู้ๆกันอยู่ กว่าเขาจะรีรันกลับมานี่รอนานมากๆ ดูอย่างเคมมา เอส พี ดีครับ โอ้โห กว่าจะมานี่นานมาก หรือฮินาตา เอส พี นะครับ รอไปประมาณหนึ่งปีครึ่งกว่าจะรีรันมาทุกคน ผมว่าผมจะเปิดต่ออีกสักสิบตัวนะครับ เพราะว่าใกล้ที่จะได้ความทรงจำสิบใบแล้วนะ เพราะนั้นแล้วมันเสียดายครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราทิ้งไว้ครึ่งๆกลางๆแบบนี้นะ เปิดต่ออีกสักสิบใบ แต่สิบใบเนี่ยเราก็ต้องภาวนานะ อย่าให้ฮาจิเมะออกมานะครับ เพราะว่าเราอยากได้แค่ตั๋วความทรงจำแค่นั้นเอง เหมือนซื้อเมื่อกี้ไม่ติดยังไงเนี่ย อ่ะ ไป ได้แล้วครับ ไป ลุยกันต่อ อย่ามานะ อย่ามา โอเค รู้เรื่องครับ ไม่มา ใช้ได้เลย สวยครับ เป็นเกมเดียวที่ไม่อยากได้ตัวหน้าตู้นะ เออ เราได้มาแล้วครับ ตั๋วความทรงจำนะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ความทรงจำกันดีกว่าครับ ไป ตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด สี่สิบห้า ตั๋วนะครับ คิดว่ายังไงผมก็ต้องเอาความทรงจำของฮาจิเมะมาให้ได้ใน ไอ ดี นี้นะ เดี๋ยวเราไปเอาตั๋วความทรงจำเพิ่มกันดีกว่านะครับ ไปแลกกับตรงนี้ก่อนนะ รู้สึกจะได้ประมาณ ยี่สิบ ใบนะครับ จะได้ไม่ต้องใช้เพชรซื้อเยอะ จำครับปะ พร้อมแล้ว ทีนี้เราก็ไปลุยความทรงจำกันเลยดีกว่า ยาวการันตีเลยแล้วกันนะครับ เกมจ๋า ค่อนข้างลุ้นๆนิดนึง ไม่มาครับ มัลติแรก ต่อต่อต่อ โอ้ยังไม่มาครับ ลุยกันยาวๆปะ ยังไม่มาอีก โอ้ยโหดจัด อย่าหมดเยอะได้ไหมครับเนี่ย ผมต้องไปเปิดตู้อื่นต่อนะ เศร้าครับ ถ้าเกิดเราโชคดีตัวละครแต่เรามาหมดกับความทรงจำก็ไม่ไหวนะครับ นี่ก็ยังไม่มาเลยเนี่ย สงสัยจะต้องไปแลกเพิ่มหรือเปล่าเนี่ย โอ้ย ออกยากออกเย็นเหลือเกิน มีอยู่หลาย ไอ ดี เลยนะครับ ที่ผมหมดไป เก้าสิบแปด จากร้อยนะ เดี๋ยวไปแลกเพิ่มอีกสักประมาณสักสิบใบดีกว่าทุกคน ค่อยๆเปิด ค่อยๆเปิด เราไม่อยากไปทีเดียวเยอะครับ ยังไม่มาครับ ต้องไปแลกเพิ่ม ขออีกสักสิบใบนะ อย่าว่าผมงกเลยทุกคน เราต้อง manage ทรัพยากรตั๋วกับเพชรให้ดีๆครับ เพราะว่าหลังๆเนี่ยตั๋วความทรงจำค่อนข้างหายาก ยังไม่มาอีกอะทุกคน อีกสักสิบใบแล้วกันไป คิดว่ารอบนี้น่าจะมาได้แล้วนะ อย่าหมดเยอะได้ไหม ยังต้องไปเปิดตู้อื่นอีกมาลุ้นกัน มาแล้ว โอเค รู้เรื่องครับ สบายใจ เออ ไม่การันตี โชคดีครับ จะการันตีทุกตู้มันก็ได้ปะล่ะ ไม่ได้สิ ตู้ที่แล้วผมก็โดนการันตีไปแล้วกันนะ เก้าสิบแปด ขอยังชั่วนะครับ ที่วันนี้ไม่โดนการันตีความทรงจำเหลือเพชรไว้เปิดต่อนะ เดี๋ยวว่าจะไปลองเปิดตู้เคมมา เอส พี ดูดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราเอามาเล่นคู่กับ เทสโร่ เอส พี น่าจะเก่งนะครับ เพราะว่าเหมือนเคมมา เอส พี จะมี skill effect คู่กันกับเทสโร่ เอส พี ด้วยนะ เรียบร้อยครับ เราได้มาแล้ว เดี๋ยวเราไปต่อกับตู้เคมมากันดีกว่าไปทุกคน ถ้าผมเปิดเคมมา เอส พี ได้ก่อนผมก็ไม่มีปัญญาไปเอาความทรงจำของพี่แกมาครับ เดี๋ยวไม่ได้หรอกนะ เดี๋ยวอย่างน้อยขอให้ได้ตัวละครมาสักหนึ่งก่อนก็ดีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวค่อยดูกันว่าจะไปเปิดตอน rerun อีกทีไหม แลกมาก่อนแล้วกันนะครับ สัก สี่สิบ ตัว เพราะว่าเราจะได้รางวัล step ตั๋ว เอส พี อีก ห้า ใบนะครับ multi แรกกันเลยเกลือครับไป ถ้ามาภายใน สี่สิบ นี้จะขอบคุณรักเกมนี้มากๆเลยนะ ไปต่อกันครับไปทุกคน เกลือครับ multi ที่สอง ลุ้นลุ้นลุ้นนิดนึง ไปต่อ เกลืออีกครับ multi ที่สาม
正直勝てる相手じゃないし。
เศร้าครับเศร้าแป๊บ ไปลุยกันต่อ multi สุดท้ายอ้อเกลือ จุกครับสี่ multi ไม่มีแม้กระทั่งทองมาเลยครับผม รู้สึกว่าดวงเราน่าจะหมดไปกับตู้ของฮาจิเมะกับความทรงจำของเขาแล้วนะครับ เอาละครับทุกคนก็จบกันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปเก็บเลเวลแล้วก็เก็บเพชรเพื่อมาเปิดเคมา เอส พี กันต่อไปแล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปของ haikyuflyhigh Serve ญี่ปุ่นกันต่อไปด้วยแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ